สวัสดีค่ะ เพจซื้อขายที่ดินนะคะ ซื้อขายที่ดินระยอง วันนี้พามาดูสวนผสมนะคะ แล้วก็เป็นไม้ป่าด้วยเนื้อที่ทั้งหมด 17 ไร่ 17 ไร่ อันนี้เป็น บ้านแฝดนะคะ มี2ห้อง มี2ห้องนอนให้พัก แล้วก็ ตอนนี้เจ้าของบ้านอยู่อีกหลังหนึ่ง มีบ้านอีกหลังหนึ่งหลังใหญ่ แล้วก็โซนนี้นะคะ โซนนี้จะเป็น โซน มะปราง มะยงชิด แล้วก็เป็นโซนไม้ป่า อันนี้เป็น ไม้ป่าค่ะ เมื่อกี้เขาบอกไม้อะไรนะ ไม้มะค่า แล้วก็มีไม้สักอยู่ริมแดน ปลูกไม้สักอยู่ริมแดน มีต้นพะยอม พะยอมหอม1ต้น แล้วก็ เป็น ลองกอง โซนนู้นนะคะ โซนนู้นเป็นมังคุด โซนนู้นเป็นมังคุด มังคุดเยอะเลย มังคุดหลายต้น แล้วก็ แซมด้วยเงาะ มีเงาะ เงาะก็หลายต้น เงาะโรงเรียน แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียน ตัวนี้เป็นมะยงชิด มะยงชิด เยอะเลย กระท้อนก็มีนะคะ กระท้อนก็มี มีกล้วย มีมะพร้าว มีกระท้อน มีผลไม้ทุกอย่างเลยค่ะในที่แปลงนี้ แล้วก็ที่บ้านเจ้าของนะคะ ติดกล้องวงจรปิดไว้ หลายตัวเลย น่าสนใจมาก ด้านหน้าเห็นวิวเขาติดวิวเขานะคะ เขายายดา ด้านหน้าเป็นวิวเขายายดาเขาใหญ่มาก เขาสวย เป็น จากถนน สุขุมวิทเข้ามาประมาณ 4 กิโลค่ะ แล้วก็เข้าซอย มานิดเดียวถึงที่เลย มี ATV ให้นั่งเล่นด้วยนะคะ มันมาก ตรงนี้เป็นส่วนของ ผลไม้ มีเงาะ กระท้อน อันนี้เป็น มะกอก อันนี้ลองกอง อันนี้มังคุด มะกอกน้ำ อันนี้เป็นสระน้ำ แล้วก็ด้านฝั่งนู้นเป็น มังคุด ติดสปริงเกอร์ แล้ว
มันก็
ผมมีต้นทุเรียนด้วย
มีทุเรียนมีได้ออกลูกแล้วเดี๋ยวยิ่งโซนนู้นจะมีอยู่สัก10
แบบ
ต้น
อ๋อฝั่งนู้นมี10ต้นแล้วตรงนี้มีกี่ต้นนะคะมี
ตรงนี้จริงๆตอนนี้ต้องดูก่อนว่ารอดไว้กี่ต้นเพราะตอนนั้นแม่เขามาลงก็ตรงนี้ก็เป็น10 กว่าต้นเหมือนกัน
ลงไว้เรื่อยๆเนาะโซนนี้เป็นไม้พยุง ไม้พยุงอายุก็ ประมาณ10 ปี11 ปี ไม้พยุงมีไม้พยุงไม้อะไรอีกนะคะ
แล้วก็จะสักแนวริมรั้วตรงนู้นจะ
ต้องเดินไปเดี๋ยวปลาเดิน
สักอีก
ต้องตรงเนี้ย
ไม้สักอยู่แนวริม
ตุ้มเดี๋ยวเขาปลาเดินได้
ค่ะ
เดี๋ยวตุ้มเอารถตาม
ไม้ป่าโอ้ยโซนนี้มังคุดก็เขียวเนี่ยมีมังคุดมีกระท้อน
ได้อยู่แล้วก็สัก
ไม้ป่าเยอะ
ก็ประมาณนี้ค่ะเริ่มจากตรงนี้เลยสัก
สักเนี่ยที่จะเริ่มตั้งแต่แนว
อ๋อตรงนี้เป็นไม้สักอันนี้ต้นใหญ่เนี่ย
นี่ทำเป็นแนว
สักทองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะพืชมันก็ล้มๆ
ก็ใหญ่แล้วล่ะหน้า8ได้แล้วมั้งเนี่ยหน้า8หน้า10 แล้ว
อ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่ หน้าแปด หลายต้นเลยอันนี้ปลูกไม้สักอยู่ริมแนว
ทอง
ไม้สักทองริมแนว
ตลอดแนวเลย
มาจากเสาชิงช้าที่กรุงเทพ
อันนี้ต้นอะไรเอ่ย
อันนี้ขนุน
อันนี้ไม่ใช่ครับมันไอของใต้อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ขนุนเขา
จำปาดะ
อ๋อจำปาดะ อันนี้ชมพู่
จ้า ใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ไปไหน
<laughs>
เนี่ยก็จะล้อมมาติด
ไม้สักอ๋อไม้สักนี่ก็ทำสปริงเกอร์รดน้ำให้ด้วย
ช่วงเล็กๆช่วงตอนแรกที่เขาใส่อ่ะ
ค่ะ อืม อ้าวอันนั้นอะไรมีอ๋อ
อันนั้นก็จะมังคุดเงาะผสมกันอยู่ในดง
กล้วยไม้เกาะ
แม่เขาเกาะต้นกล้วยไม้ไว้
นี้
อืม
อันนี้ก็จะแถวนี้ก็จะแซมมะค่าเล็กๆอะค่ะ อย่างอันนี้ก็จะมีค่าที่ที่
อ๋อเป็นแบบสไตล์แบบบ้านสวนแล้วก็ปลูก
ปลูกผสมอะ
ไล่
ผสมไม้ป่าด้วย
ไม้ป่าอันนี้นี่ต้นนี้สวยของแม่ที่แม่เขาอยากอวดมากที่
อ่า
ไหน
ปี
เขาเรียกอะไร
ต้นอะไรคะ
นึงออก
ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งครับออก
เดี๋ยว
ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง
เป็นหิมะเลยอ่ะ
ไม่ใช่ปีหนึ่งนะ10 ปีนะตุ้ม
ไม่ก็คือปีตอนนี้เพิ่งออกครั้งแรก เป็นขาวเป็นหิมะโพลนเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวถามแม่ก่อน
อืม
นะ
เดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่เขาภูมิใจมากเพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วร่วงมาเป็นหิมะเลยอะค่ะอัดคลิปไปด้วยเดี๋ยวถาม
อ๋อ ออกปีที่แล้วลงเป็นหิมะเลยเหรอคะ
ใช่ต้นอะไรอะที่เขานิยมปลูกกันน่ะพี่จำไม่ได้อะ
ครั้งแรกที่เขาออก
ปีที่แล้วดอกสีขาวร่วงมาเต็มเลย แม่เขาภูมิใจมากเลยนะเดี๋ยวนะ
ปลูกเต็มแบบเนี้ยสวยนะเนี่ย
ก็อันนี้มังคุดใหม่ละ
อันนั้นต้นอะไรอะคะพี่
เนี่ยเหรอ
ใช่
สวยอะ
ล่ำซำ
ล่ำซำอันนี้
อ่าลำซำ
พี่ดาวชอบพี่ดาวเอามาปลูกเอง
สวยอะ เอากิ่งไปปักขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ไม่แน่ใจอ่ะ
<laughs> อยากล่ำซำบ้าง
ใช่
ล่ำซำ มันจะคล้ายๆหูกระโจมแต่อันนี้หนอนไม่เยอะ อันนี้ก็อะไรนะ
อินทผลัม
อินทผลัม
ก่อนเขา
เพิ่งถูกแยกต้นไป
เสียดาย
อ๋ออินทผลัม
เพราะน้า
โดนแยกแล้วไม่ได้ค้ำเขาก็ล้มเลย
เขามีสวนเหมือนกันเขาก็
และอันนั้นล่ะคะมะยงชิด
ใช่
ใช่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดินตัดหน้าบ้าน
มะปราง
มะปราง
ก็จะเห็น
บ้านพี่มีมะปรางเป็น
อ๋อ โซนใกล้บ้านนี่ก็จะเขียวขจีหน่อยเพราะมันอยู่ใกล้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่
<laughs>
ละ
อืม
เดี๋ยวนะ ลูกพยอม
ทุเรียน เออโซนใกล้ๆบ้านตรงนี้มันสวยมากเลยอ่ะ
ใกล้บ้านสวย
เออ
จะให้ดูพนมหน้าบ้านพอดี
มะนาวยักษ์ โอ้ยออกลูกออกเป็นพวงเลยนะเนี่ย
คือปลูกจนพี่จำไม่ได้นะว่าอะไรเป็นต้นอะไร
ออกเป็นพวงเลย
ต้องให้คนรู้เขามาดูเอง บ้านเก่า
บ้านน้องโอ้ยไม่ต้องทำลายพี่ยังสวยยังดีอยู่
ยก
จริงเหรอ
เลย
ไม่แต่ว่ามันเป็นบ้านน็อกดาวน์ไม่อยู่แล้วไม่ค่อยน่าอยู่
ยังดีอยู่เลยตกแต่งหน่อยนึง
ใช่
ภายนอกยังดีอยู่
อันนี้ไอ้นี่เชอร์รี่
ข้างในก็
ถ้าออกลูกสีแดงสวยกินได้เลยนะ
นี่เป็นบ้าน
อ่ะอันเนี้ยบ้านแฝดสองหลัง
เชอรี่ อ๋อตรงนี้เป็นบ้านแฝดสองหลังตอนนี้ใครอยู่คะพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีก็ญาติมา
เวลาญาติมาอะไรเงี้ย
อ๋อ เอาไว้รับแขกได้
ใช่ค่ะไว้รับแขกก็แขกฝรั่งเพราะนาเขาทำงานอยู่เซนต์แอนดรูบางครั้งฝรั่งก็ชอบมาอยู่
แขกฝรั่ง อ๋อ
ไม่ได้กุญแจมาเปิด
ค่ะ
อันนี้ต้นเชอร์รี่นะวันนี้แต่ตอนนี้ไม่ออกช่อไม่ออก
ออกแต่ดอกแล้วเพิ่งออกดอกอ๋อมีเม็ดอยู่
เชอรี่ ออกดอกแล้วอ๋อนี่ไงเม็ดข้างบนคือเขียวอยู่
นู่น อ่า
จริงๆถ้าแดงก็แดงแจ๋เต็มต้นเลยนะนกชอบมากิน
ยังเขียวอยู่
เชอร์รี่ ก็อันนี้ก็ตั้งแต่แนวศาลมานี่ก็จะเป็นแถวมะปรางมะปรางหรือมะยมชิดนะของตุ้มอ่ะ
อันนี้จะเป็น มะยงชิดกับมะปรางหวาน
วางมดแดงมดแดงที่ซื้อมา อันนี้จะเป็นแนวหน่อยถ้าจะดูถ่ายสวยก็มา
แถวนี้เป็นมะยงส่วนมากเป็นมะยงชิด
มะยงชิดกับมะปรางหวาน
มะยงชิดกับมะปรางหวาน
เนี่ยถ้ามองเข้าบ้านก็เป็นแนวตรง สามซอยนะ
อ๋อ
ตั้งแต่แนวนี้ไปเลย คุณปุ๊กก็จะไปดูเดินดูได้เลยจ้ะ
อืมค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่
นะ
3ห้องนอน3 ห้องน้ำ
สามห้องนอนสามห้องน้ำ
1ห้องครัว
แต่ห้องครัวอยู่ข้างนอกเลย
อืม
อ๋อห้องครัวอยู่ข้างหน้าห้องครัวอยู่ด้านหน้า ดีดี ครัวอยู่หน้าบ้าน
เอ้ย
คนต่างจังหวัดไงน้าอีกคนนะที่อยู่เนี่ยเขามาสร้างเขาก็ทำแบบสไตล์บ้านต่างจังหวัด
ดีค่ะพี่เวลาใครมาเที่ยวหาเราที่บ้านอยากทำอะไรกินไม่ต้องเข้าถึงหลังบ้านไง
ดาวดาวแม่
ไม่เอาไม่
ห้องครัวทำ
รับแขกรับแขก
กวนพี่เขานะ
รับแขก
ไปหลบหลบหลบ
ตุ้มสอนน้องขับ ATV โอ้ยเหนื่อย แม่เปิด
ห้องครัว